สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อวันนี้นะครับก็ได้มีลูกค้านะครับเอ่อ จาก จากบ้านไหนเหรอลืม
หลวงปู่หน่อย
บ้านหนองคูน้อยนะครับ หนองคูน้อยอำเภอเลิงนกทาครับจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ บ้านเดียวกันนะครับ กับทางร้านนี่นะครับผม เอ่อเมื่อกี้เองครับก็ได้มาซื้อสั่งมาซื้อนะครับเอ่อ เครื่อง แซด ที ร้อยนะครับผมแล้วก็หางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ ลูกค้าเพิ่งกลับไปเองเมื่อกี้นะครับ ก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเครื่องให้ดูนะครับ แซด ที ร้อยก็ หางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับนี่ครับ นี่ครับ เมื่อเช้าก็หนึ่งเครื่องนะครับเมื่อเช้าก็หนึ่งหนึ่งชุดนะครับ อ่าติดแล้วครับ เปิดไฟหน้าไงเปิดไป เนี่ยไฟหน้านะครับ แอล อี ดี ครับ เสียงนิ่มครับผม บิ๊กจิ๋วก็ สามเกียร์นะครับสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับบิ๊กจิ๋ว ตอนนี้ก็ได้ เติมน้ำมันอะไรเรียบร้อยครับ น้ำมันเกียร์ก็เติมเรียบร้อยครับ นี่ครับลองเครื่องลูกค้าครับ ขายดีนะครับหางบิ๊กจิ๋วแปดแปดครับ
พวกเขาเขาปรับมันตีมันตีขึ้นดีเลยนะหาตีหลังนะพี่ ก็อ่อยอ่อยปรับเลยแต่ก็สมมติว่า มันบ่นิ่มหรือบ่ดีก็ก็จะไปบอกเรา
นี่นะครับ
แต่เราว่าปรับตี เอ๊ะก็ตั้งอยู่นะครับ เอ๊ะเอ๊ะก็ตั้งอยู่ครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็ตั้งอยู่
นี่ครับ เดี๋ยวก็เตรียม ขึ้นรถนะครับนี่ครับ รถจัดส่งลูกค้านะครับ ถึงหน้าบ้านนะครับผม นี่ครับเสียงนิ่มนะครับ
มันเยอะ
นี่ครับเดี๋ยวถอยรถมาใส่ครับ สัตว์ทีร้อยนะครับหางบิ๊กจิ๋วนะครับ เดี๋ยวประมาณประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับ เอ่อทางร้านจะได้ เอ่อสั่งโรงงานนะครับมา เป็นหาง เอ่ออยุธยาแท็กเตอร์นะครับหรือหางตานกนะครับผมตานก เอ็น ที เอ่อหนึ่งหนึ่งนะครับ เอ็น ที หนึ่งหนึ่งแล้วก็ เอ็น ที หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ ล้อใหญ่นะครับวงล้อ เอ่อมีวงล้อยี่สิบแปดใบเล็บสามนิ้วแล้วก็ วงล้อสามสิบ นะครับใบห้านิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวสินค้ากำลังมาประมาณต้นเดือนครับ ตัวชุดหาง เดี๋ยวก็จะดูรีวิวให้อีกดูอีกรอบนะครับ นี่ครับ รถมาใส่ครับ ชุดนี้ลูกค้าก็ จะมีเครื่องแล้วก็หางนะครับแต่ว่า ลูกค้าไม่เอาล้อเหล็กนะครับ ก็จะได้ไปถอดล้อ ล้อเหล็กออกอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับตัวนี้ คาดก็ไม่เอานะครับโครงผานก็ไม่เอา ชุดชุดผานจานก็ไม่เอานะครับ ล้อเหล็กก็ไม่เอา ต้องไปถอดอยู่อยู่ที่บ้านลูกค้านะครับนี่ แล้วก็ใส่ล้อเหล็กของลูกค้าคืนนะครับ ขายดีนะครับหางรุ่นนี้ เบาดีครับนี่ครับเกียร์สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ จะเตรียมขึ้นรถนะครับนี้ เอาคนละมุมคนละมุม
หนึ่งสองครับเร็ว
โอ้ยอด นะครับ รถลูกค้าเตรียมจัดส่งนะครับ
ดันลองเลย ดันลองเลย
ไหนวะไหนวะ โอเคครับผม บ้านหนองเลิงคำนะครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับบ้านเดียวกันกับทางร้านเลยครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผมวันนี้ก็ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ